เดี๋ยว มึงใครเนี่ย ไม่มึงมาขึ้นรถกูได้ไง
เรียกพี่
มึงมาดิ มึงใคร
ก็อตก็อตซิล่า
ก่อนแล้วนะ
ก็อตซิล่า
มึงใครอ่ะ
เอา ผมพวกพี่ไง
เฮ้ยกูมากันสี่คน เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ มึงใคร
พวกพี่
พี่ไหนมึงเป็นมึงเป็นครอบครัวฝ่ายไหนของพวกกู
ฝ่ายย่า
ย่าใคร
ย่าเหลี่ยม ขวัญเหลี่ยม
ขวัญเลียมเหรอย่ามึงเหรอ
อืม
เฮ้ยเป็นพี่สาวย่ากูนี่
อืม
เอาดิ
อืม
แสดงว่ามึงมีศักดิ์เป็นอะไรกับกู
ศักดาดาวลม
เรียกกระศักดิ์ดาวดำอ่ะ
ก้าวหนึ่งกูว่าไม่ถอยให้มึงอ่ะ ถ้ากูไม่ผิด จำได้ไว้
ชื่ออะไร
ศักดาวรัก
อืม เหรอ มึงใครเนี่ย
อ๋อ
มึงตอบกูก่อนมึงมาได้ไงเนี่ย
ไม่ผมว่าขึ้นรถมาเห็นรถมันจอด จะกลับหนามบินเนี่ย
อืม อืม หาแม่เหรอ
หาพ่อ พ่อเป็นนิโก
แล้วแม่เป็นอะไร
แม่เป็นแขก
หรือเรียกสั้นๆว่า
กันอ่ะ
ไอ้ก็ที่ฟันเหลืองว่ะ
ใส่แม่กัน
ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าไอ้ก็จิไอ้เด็กนรกนี่มันคือใครคือไอ้ก็จินะครับผมมันเป็นน้องนะครับผมที่อยู่ในแก๊ง จี ที เอ ด้วยกันนะครับผม โอ ซี มันชื่อไอ้คิงรู้สึกว่าอยากไปหามันนะครับผมมันเป็นน้องรักที่แบบว่าอยู่ด้วยกันในเกมอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยแวะไปหามันที่กรุงเทพนะครับแถวนวลจันทร์นะครับเขตนวลจันทร์อะไรสักอย่างนี่นะครับมันเป็นน้องรักเลยแหละเล่นก็เล่นด้วยกันนะครับผมเล่นด้วยกันบ่อย โอเคไปแล้วมึงเป็นใครสรุป
เป็นญาติฝ่ายย่า
อืมโอเคครับอันนี้คือว่ามันชื่อก๊อตจิซัง
อืม
ถอดแมส
แมว
ถอด ถอด คือมันเป็นมันเป็นพี่น้องไอ้ไอ้รู้หน้าเหมือนกันเป๊ะเลย
ตาดูตาก็รู้แล้วว่าเหมือนกัน
มึงเป็นน้องมันเหรอ
ครับ
เป็นน้อง กี่ปีห่างกันกี่ปี
ยี่สิบกว่าปี
แล้วมึงอายุเท่าไหร่
สิบสาม
แล้วมึงอายุเท่าไหร่ เหรอ
น่าจะนับผิดไปหน่อย เป็นพี่น้องฝ่ายต้น ตอนปลาย
อืม อืม ไปไปเซเว่นแล้วไปส่งเหมือนกันเนาะ
ไปซื้อถุงยางดีกว่าปะ
เอาไปทำอะไร
ฮะ
เอาไปทำอะไร
ไปตีกะหรี่ครับ
ที่ไหน มึงเพิ่งปหกเองนะ
สนาม แต่ว่าเท่านี้อ่ะ
<laughs> ไปเล่นเวนั้นแล้วไง
เวอะไรวะ
เวอะไรอ่ะ
เวฟม ไปทางนั้นแล้วไง
ทางไหนอ่ะ
ทางช้างเผือก
ลงไปไปเลย
โอ้
ลงไปพ้นหน้าพ้นตาไป
เป็นคุยเลยไอ้สัตว์
โอ้โห ขอโทษครับพี่
เดี๋ยวแล้วกูรุ่นใหญ่ด้วย
ใหญ่แค่ไหน สรุปเป็นนี่ใครอะ
น้องครับ
น้องพ่อมึงไง
ถอดแมสจะดูหน้าหน่อยดูหน้าเหมือนกันไหม อืมเออ มันพี่น้องกันจริงนะเนี่ย
ครับผม
จะรักกันใช่ไหม
คลอด คลอดรูเดียวกันครับ
ดูอะไร
รูลูกเคาน์เตอร์
ลูลูก็เตอร์
ไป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 เว้ยซื้อน้ำนั้นมึงวิ่งเหี้ย
มึงมีตังค์เหรอ
เออ
แล้วมึงลงไปทำไม
ไม่มีใครลง
ฮะใครบอกลงฮะ
พี่บอกให้ลง
อ๋อ กะเจ๊
เอาดิ
มันก็แถวนี้ผมคุมอ่ะ
ใครคุม
แม่ผม
คุมอะไร
คุมกำเนิด ทุกคนมา
ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน ไอ้ก๊อตจิ
เอาไปไหนไม่ให้ จ่ายยังไม่ครบจ่ายยังไม่ครบเลย
ไอ้มึงหยิบอะไรอ่ะ มึงหยิบอะไรไปอ่ะเอาวาง
ลง
เอา
เปิดประตูรอเลยเดี๋ยวค้นตัวเลยนี่ขโมยอะไรเปล่าเนี่ย
วาง
ขโมยใจ
ใจใคร
ใจแม่
แม่ใคร
แม่มึงอะพี่
นี่เดี๋ยวกูตบ
สวัสดีครับ
เจอกันเจอกัน
กินข้าวไหมเนี่ย
พี่นี่สวัสดีครับ
กินข้าวไหม
กินอะไรเนี่ย
กินข้าวเปล่า
เอากิน
เจอกับน้องไหนบ้านมึงอยู่ไหน
นู่นอะ
หลังไหน
นี่หลังเขียวๆนี่มา
เลี้ยวเข้าไปนู่น ไอโอ้โห
ไม่ใช่เนี่ยขยะ
เข้าไปไงนะ เข้าไปนอนเลยอะ
อ๋อไม่ใช่
บ้านอยู่ไหน มีหมาป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เข้าไปได้ปะเข้าไปได้ปะ
มันไม่มี
เข้าไปได้ไหม
เข้าไปได้ปะ
เออแต่อย่าเสียงดัง
ไปเรียกยายมาหวัดดีกูดิ
เดี๋ยวลุงให้
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวพี่ให้พร
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวพี่ให้พร
เอาพี่ไปนะพี่ให้ฟอนมันหน่อย
อันนี้ไม่ใช่รั้วนะ นี่รั้วผม
เออ
เข้าทางนี้
เอาดิ
เออ
บ้านมึงมีอะไรของตัวเองมั้งเนี่ย
แล้วมึงเข้าทางไหนในบ้านมึง
ทุกอย่างอ่ะ
ไหน
นี่
ที่บ้านมึง
มุดเนี่ยนะ
ที่บ้านมึงถึงตรงไหนมั้งน้อง
เกียจเปิดเดี๋ยวเสียงดัง
ที่บ้านมึงถึงตรงไหนมั้ง
ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มีฝั่งนู้นอีก
เอาดีรวยนี่มาแล้วทำไมมึงไม่ซื้ออาหารซื้ออาจอดีๆมึงมาผ่อนอะไรเขาอะ
อยากผ่อนพี่ชาย
เพราะอะไรจะได้แบบดูติดดิน
อ่าใช่
อยากอุดหนุนนะ
อ่า
ไหนขอดูหน้าอีกทีนึงเนี่ยเอาอันนี้ออก เอาไอ้ แม็กกิ้งออก นี่
แม็กกิ้งซูเรเตอร์
นี่ ถ้าสมมติว่าเข้าเข้าไปแล้วแม่ด่าทำไง ถ้าสมมติแม่บอกว่าไอ้ก็จี้มึงไปไหนมา
มึงวิ่งออกมาเลยนะ
มึงตอบแม่ไปว่า
เป็นเว
อุ้ยเดี๋ยวแม่มึงมา
แล้วแล้วแล้วพอพ่อพอพอพ่อมึงได้ยินอย่างนั้น เฮ้ย มึงกลัวนี่
ไอ
พอพอ
เออ
พอพ่อมึงมึงได้ยินอย่างนั้นพ่อมึงออกมาช่วยแม่มึงด่าว่าไอ้ก็จี
แล้วเป็นอ๋อ
ไอ้ก็จีทำไมถึงพูดกับแม่แบบนั้นมึงตอบพ่อไปว่า
เป็นควยมยาวด้วยตัวไม่หลายสัก
แล้วพอพอพอยายพอยายมึงได้ยินยายมึงบอกว่าก็จี
โอ้โห
ทำไมถึงถึงพูดกับพ่อแม่แบบนี้
มึงจะเอาไหมล่ะเดี๋ยวกูตบด้วยการ์ดจอนี่อย่างนี้เลย
แล้วแล้วพอแบบว่าคนในบ้านมึง
โอ้ยมึงก็ยังไม่จบนะ
คนคน คน แล้วคนในบ้านมึงอะ
คิวอีโตทอง
คนในบ้านมึงแบบว่าเอามึงไม่อยู่แล้วเขาก็เลยไปให้พระมาช่วยพูดว่า
อืม
เฮ้ยหนูพูดกับแม่แบบนี้มันบาปนะมึงจะตอบพระไปว่า
แล้วพระอาจารย์จะเอาด้วยตัวไหมล่ะ ฮะ
โอเคโอเคน้องเจอ
มึงจะเอาด้วยทนไหมล่ะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ ด้วย ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเดี๋ยว
จะได้เจอ
ขออีกทีขออีก
เอาแม่ละเอาแม่ละ
ขออีกทีแบบลูกคอเลยอะลูกคอเลยอะ
เอาแม่ละ
จะได้เจอ
มันเหมือนในไอ้นะไอ้สองอะทางเล็กทำใช่ไหม
อืม
โอเคจะพูดกับไอ้ว่า
เป็นที่อะไรใหญ่สัตว์
ว่าลงรวมตรงนี้ครึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่
เอาแม่งเลยนี่
นึงอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้อะไร
ไอสัตว์
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้อะไรที่บอกในพี่นะ
ไอ้หน้าหี ฝากถึงไอ้รังคิดจะตีกันกูรอ
เฮ้ยไอ้กอจี้เจ็บ
มึงดูประวัติกูยัง
ไอ้กอจี้เจ็บท้องเจอกันเจอกัน อะไรอ่ะ
เอา บาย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 
เจอกันนะ มีอะไรบอกไอ้ไอ้หลังไอ้ไอ้ไหมแบบพี่ชายคนนี้
มองคุย
อ่าได้ดิเหี้ย
เนี่ยมึงมึงมึงว่ามีคนดูเชื่อไหมว่ามึงอยู่ป หก
ไม่เชื่อหรอก
แต่พยักหน้า
ไม่เชื่อ
มีอะไรบอกน้องชายมันไหม
เออดูแลตัวเองดี
บอกไม่ได้กู ช้อนเลยสัตว์ช้อนจริง
ๆอืม
มีอะไร มีเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าไม่ติดว่าเป็นถิ่นมึงนะไอ้เหี้ย
อย่าฝากถึงไอ้รัง
มีมีฝากอะไรถึงคนดูไหม
ก็อย่าลืมยัดแม่ตัวเองด้วยนะครับ เอาตัวอย่างอย่างผมไป
โอเคเจอกัน
จัดเลยจัดทีนึงน้องเจอกัน
เจอกันเดี๋ยววันหลังมาหาใหม่
โอเคเจอกัน
บ้านหลังไหน
หลังนู้น สีเขียวน่ะ
อืม โอเคโอเค
ขออีกทีนี่จัดเลยจัดเลยกูชอบอ่ะ
จะเลยจะเลย
เอาแบบลูกคอด้วยดิ
จะเลยจะเลย
โอเคเจอกันน้อง อะไร อันนี้คืออะไร
นี่ไง
อ๋อ shake hand shake hand นี่
นี่
นี่อันนี้ถ้ามันคิดให้ไม่อยากจะทำหรอกแต่ว่าสงสาร
อ๋อ
เด็ก
อ๋อ
ปัญญาอ่อนแบบนี้
อ่อนพ่อมึงไง หยอกเล่นพี่ครับ
เออไปไปไปเจอกัน
เจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกันนี่แล้ว
ถึงบ้านแล้วทางหาด้วยนะเดินทางปลอดภัย
ก็เห็นเขาบอกว่าแถวๆนี้มีผีใช่ไหม
ได้ได้ พูดทำไมอ่ะ ไอ้สัส
ฮะ อุ้ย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 
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ยหมดแล้ว
เฮ้ยแลมโบ โอ้ยสัตว์
ไม่ใช่พี่
แซสามเก้าศูนย์แซ
อุ้ยแต่มัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันรู้จักรุ่นเลยนะ
ไอ้เหี้ยรุ่นเนี้ย
รุ่นอะไร
รุ่นพ่อมึงอ่ะ เพื่อนรุ่นพ่อไอ้เหี้ย
แซกอะไรนะเมื่อกี้
แซสามเก้าศูนย์
ตัวใหม่เหรอ
ตัวเก่า
ฮะ
เมมบอร์ด
อ๋อ นึกว่าพูดถึงรถ
อ๋อ
โอ้โหเสื้อปลาแมงเจิล
กลับไปกับพวกกูไป
ของปลอมแหละ
อืม
จะไหมเรื่องนะ
ที่ช็อปที่ช็อป
อืมชอบปลาแมงเจิลเหรอ
ช็อปเกรดเอ
แถวไหน
ตลาดโรงเกลือ
อืมลงเกลือ
ไปเถอะว่ากูเริ่มละอืมเดี๋ยวกูหวด
แล้วเนี่ยมีคนดูเม้น พี่ก๊อตจี้ตรงคิ้วเป็นอะไรเหรอคะ
เป็นพ่อมึงครับแดก มาฝั่งนี้
เป็นปาน
เป็นท่อเลือดครับไปต่อยกับพ่อมึงมา
พ่อคนดูแหละ
พ่อตัวเอง
แล้วมีใครห้ามไหม
ไม่มี
เหรอ
อืม
วันนั้นเห็นยายมาห้ามแล้วทำไมยายลงไปล้มตรงนั้นน่ะ
กูช้อนเอาไปเลย กูใส่ผิดเลยช้อนเอาไปเลย
มึงกลัว มึงกลัวนี่ เจอกันน้องเจอกันนะ
เจอนะ
เลิกเจอกันเดี๋ยวมาหาใหม่สักอาทิตย์หน้าหรือ
ครับผม ไม่ต้องมาหรอก
อ้าวทำไมพูดงั้นน่ะ
เหี้ยพักไปก็งานเกมปิดแล้ว ไอ้เหี้ย กล้วยพักแดกข้าวมันไก่ โอ้ ไอ้สัตว์
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
กูแดกมีก็ได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังพาไปเที่ยว
โอเคโอเค
แถวแถวไหนอยากไปเที่ยวไหนเดี๋ยวมึง request มาเลย
แถวซ่องกะหรี่
มึงไปเที่ยวที่เด็กเขาไปกันดี
อ๋อ
เด็กเขาไปไหนกัน
คิสเนีย
เฮ้ยมาแล้วใครอะวะที่
ไปพี่ไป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 
ใคร บ๊ายบาย
เจอกันก็จีเจอกัน
เจอกัน
ใครอะ มัน
ไม่สวัสดีเขากันเหรอ
ไม่กลัว
แกจะเดินเหมือนแกจะมายิงอ่ะไอ้เหี้ย
น่ากลัว